วันนี้ก็พยายามร้องเพลงที่คีย์ต่ำเพราะว่าโดยธรรมชาติตัวเองมักจะชอบใส่ capo เข้าไปบาร์สองบาร์ ถ้าของผู้หญิงก็บางทีสามสี่บาร์ไปนู่นเลยนะครับ เพลง ผู้เสียสละนะครับ ไม่แน่ใจ original เป็นของใครแต่ถ้าเป็นคีย์ของคุณสายันสัญญาเนี่ยที่คีย์ G มันต้องทาบ capo ขึ้นมาสองบาร์คีย์ E ที่เราจะใช้คือคีย์ E นะครับของคุณเทอรี่เมฆวัฒนาเนี่ยก็น่าจะ ถ้า capo หนึ่งบาร์คีย์ E วันนี้เราจะไม่ทาบนะครับลองดูว่าเสียงออกมาเป็นยังไง นะครับไม่มีทั้งเนื้อและคอร์ดน่าจะจำได้อยู่หรอก
ใช่ฟ้าบันดาลให้เธอเป็นคู่ของพี่ ฟ้าสร้างให้น้องพี่นี้รักพี่เพียงชั่วหวานชื่น พี่แสนรัก แสนห่วงและห่วงทุกคืน ขอให้รักลอยลื่นเหมือนรักพี่เถิดดวงใจ ด้วยเขาเป็นเพื่อนร่วมคำสาบานของพี่น้ำใจเขานั้นช่างดี สมที่จะครองน้องได้ อย่าได้คิด และห่วงพี่นะดวงใจ จะขอเจอกันชาติใหม่ ชาตินี้พี่ต้องขอลา พี่มีกรรม ทำไว้แต่ปางก่อนจึงได้ตามมาย้อน ให้พี่จากการดา เธอทั้งสองเปรียบเหมือนดังดวงดารา ควรแล้วจะเกี่ยวกิ่งฟ้าอย่าโน้มลงมาจะมองไม่ ไปเธอทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ นำสังจะลังลงพัน ด้วยมือพี่ลังลดให้ ไปสู่เรือนหอที่เฝ้ารอรักดวงใจ ชาตินี้พี่จำจากใจ สู่แดนแห่งรถพระธรรม